สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์ในการแข่งส่วนแมตช์นี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือการแข่งกับทีม ดี เค นะครับทีม ดี เค นะซึ่งเป็นเกมสุดท้ายที่ผมชนะเอาง่ายว่าชนะ สามสอง นะครับก็คือตึงไหมตึงตึงมากๆนะครับต้องบอกก่อนอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการบอกแผนการก่อนนะฮะแผนการของเกมเป็นดังนี้นะครับคือตอนเริ่มเกมเนี่ยผมต้องไปดึงธงกลางให้ได้ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องดึงคุณเห็นบูธไหมครับ บูธเรานำเห็นไหมพอนำเสร็จปั๊บเอาง่ายๆว่าหนึ่งเกมอ่ะถ้าใครสามารถนำได้ก่อนบูธจะติดสองรอบและรอบที่สองเนี่ยจะติดก่อนที่เกมจะจบ น่าจะเข้าใจความหมายเนาะอ่ะโอเคส่วนผมบอกต่อเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับไอเกมเนี้ยที่เล่นอยู่เหตุผลที่ชนะผมบอกเหตุผลที่ชนะก่อนนะซึ่งทีม ดี เค อ่ะเขาไม่รู้ไอตอนที่เล่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยผมจะเล่นในทีมเป็นอาคา แต่เกมสุดท้าย ผมให้เขาเปลี่ยนจากอาคาเป็นแชงก็คือแอดสิบนั่นแหละเออนั่นแหละผมให้เขาเปลี่ยนจากอาคาเป็นแชงซะเพราะเหตุผลเนี่ยอีกฝ่ายเขาเอาตัวละครมาฆ่าแชงเอ้ยมาฆ่าอาคาครับพอฆ่าอาคาอาคาเล่นไม่ออกอย่างลูฟี่เมื่อกี้เขาเอามาดักตัวอาคานะครับที่ผมตายไปอ่ะ เออเขาเอาดักอาคาแต่นี้อาคาไม่มีแล้วจะเล่นอะไรครับ นั่นแหละเหตุผลที่ทีมเขาแพ้เพราะว่าทีมผมเอาตัวแชงมาแทนส่วนไอ้สองส่วนไอ้สี่เกมแรกเนี่ยเล่นเป็นอาคาและสองเกมคือแพ้รวดเลยเอาง่ายๆว่าอาคามันแพ้ลูฟี่ครับคือมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนั่นเองซึ่งหมายความว่าเกมที่เล่นแข่งกันอยู่ตอนนี้ทุกคน skill play ดีนะผมต้องชมก่อน skill play ทุกคนมันดีอยู่แล้วแต่ที่พลาดคือแผน เออคือมันเป็นการดักตัวกันนะครับเนี่ยอย่างอาคาสู้กับอุตะได้ไหมบอกว่าอุตะ ส่วนตัวนะส่วนตัวผมมองนะอุตะแพ้อาคาครับ อืมเนี่ยอย่างถ้าเหลือแผนแผนต่อไปคือถ้าเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะผมจะให้ทีมกลับมา อ่ะอย่างเงี้ย แม้ว่าโดนบูทแต่ก็สู้ได้เห็นป่ะเนี่ยอยู่ยาวเลยอยู่ยาว ยิ่งอาคากับเซตโตมาอยู่เงี้ยผมยิ่งชอบทำไมคุณเห็นธงบ้านเขาไหม อันนี้ที่ผมย้ำกับทีมผมไว้คือว่าถ้า ถ้าอ่าหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะให้เลือกวิ่งและไปเอาธงหน้าบ้าน อ่ะคุณเห็นอะไรไหม อาคากับ อาเซโตมายืนด้วยกันเพื่อเพื่อที่จะฆ่าผมอ่ะพอพอเลือดเหลือน้อยใช่ป่ะแต่เซตไอเซโตเนี่ยเมื่อมีคนอยู่เยอะหลังตีซัดปิวมันยิ่งเลือดเด้งใช่ไหมครับ สุดท้ายเขาฆ่าผมไม่ได้และธงโดนดึงเห็นไหม เนี่ยคือเหตุผลที่เขาแพ้ นั่นเองนะฮะอันนี้คือเหตุผลเลยนะหลักๆก่อนก็คือประเด็นแรก อาทีมผมไม่ผมไม่ให้เล่นอาคาตั้งแต่ต้นให้เล่นแชงเลยนะครับและเขาเล่นลูฟี่ลูลูฟี่แพ้แชงอยู่แล้วประเด็นที่สองหนึ่งนาทีสุดท้ายให้ทำการดึงธงและธงหน้าบ้านเขาว่างเขามาเล่นผมหมดเนี่ยแหละคือเหตุผลในการ ที่อีกทีมนึงแพ้เนาะอ่ะเป็นประมาณนี้ครับ สรุปทั้งหมดสำหรับเกมนี้นะครับเหตุผลที่ชนะก่อนนะแผนอย่างแรกคืออันนี้ทุกเกมจะเหมือนกันหมดนะครับ อาธงกลางยังไงก็ต้องดึงให้ได้ส่วนเหตุผลที่ทำไมต้องดึงให้ได้เพราะว่าทีมเราจะติดบูธถึงสองรอบนั่นเองอันนี้คือข้อแรกนะครับส่วนข้อที่สองที่ชนะเนี่ยสำหรับเกมนี้ คือจริงๆอ่ะไอ้ที่พลาดก่อนมาเกมนี้ไอ้นี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับเกมก่อนหน้านี้ที่แพ้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูด้วยนะซึ่งทำการวิเคราะห์ในแต่ละเกมนะครับจะได้เข้าใจตรงกันก่อนเนาะเอาเกมนี้มาให้ดูก่อน อ่าที่แพ้เพราะว่าผมให้ทีมผมอ่ะเห็นแชงตอนนี้ไหมคนซ้ายสุดอ่ะผมไปเล่นอาคาตอนแรกอ่ะเล่นอาคาคู่อาอาคาคู่บุ๊กนะครับแต่ผมให้เปลี่ยนเป็นอาคาคู่แชงและให้เลือกแชงมาเล่นเลย เหตุผลเพราะว่าอีกทีมอ่ะเขาเอาลูฟี่มาเพื่อทำการฆ่าอาคาโดยเฉพาะ นั่นเองอ่าดังนั้นเราเลยต้องทำการเปลี่ยนหลังจากแพ้สองเกมเกมสุดท้ายเลยให้เปลี่ยนนะครับพอเปลี่ยนเสร็จปั๊บผมไปดูอีกทีนึงเขาไลฟ์สดแล้วซึ่งเขาไม่รู้ว่าเราเปลี่ยน ต้องบอกก่อนนะเขาไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนดังนั้นเขาเล่นลายเดิมแต่เขาจะเปลี่ยนทำไมในเมื่อว่าชนะสองเกมรวดแล้ว ดังนั้นก็เลยไม่เปลี่ยนใช่ป่ะแต่เกมสุดท้ายผมให้เปลี่ยนเพราะถ้าไม่เปลี่ยนแพ้สามแน่ๆ ดังนั้นก็เรียกว่า skill play ของแต่ละคนดีอยู่แล้วนะครับแต่แพ้ชนะมันอยู่ที่แผนและการแก้ตัวละคร นั่นเองอ่ะอันนี้คือเหตุผลที่ทีม ดี เค แพ้ในรอบสุดท้ายนะครับอันนี้คือผมแค่อยากจะบอกว่าเขาแพ้เพราะแบบนี้ นั่นเองนะครับมีเท่านี้แหละส่วนสองเกมที่เขาชนะเนี่ยเขาเล่นดีมากซึ่งเขาเอาตัวละครมาดักอาคาอินุฝั่งผมนั่นเอง ส่วนอาคาอินุของฝั่งผมมันดียังไงผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสไตล์ในการเล่นของแผนในตี้ผมเนี่ยจะเป็นดังนี้นะ เซโต้ไปยึดธงกลางอาคายืนธงบีบอยอย่างที่เห็นด่านเนี้ยพอผมอยู่ธงกลางใช่ไหมอาคาอยู่ธงบีบอยซึ่งหลังจากที่ผมตายอาคาจะไปทำการเติมเหตุผลก่อนว่าทำไมต้องเป็นอาคาทำไมถึงไม่เป็นอุตะ ย้ำดังนี้ก่อนนะครับอาคาอินุหลังจากที่ใช้ skill สองแล้วมันยังมีตีฟรีสามฮิต และติดอากันสถานะด้วยงั้นหมายความว่ามันเป็นตัวละครที่กันธงแทนได้ระดับหนึ่งดังนั้นผมเลยให้ใช้อาคาเป็นตัวหลักอันนี้ทุกทีมจะเหมือนกันหมดนะครับสำหรับเกมที่เล่นกับราชาโจรสลัดอาเกมล่าสุดผมก็เล่นเป็นอาคาลองลองไปดูในไลฟ์สดก็ได้เล่นอาคาหมดเลยซึ่งอาคาแผนเป็นดังนี้จริงๆยกเว้นแต่ว่าถ้าเกมไหนซึ่งผมคิดไว้อยู่แล้วถ้ามีคนที่เล่นว่าเอ้ยเรียกเรียกว่ามีตัวละครมาดักอาคาเช่นอุนติ นะครับหรือว่าลูฟี่อย่างเกมนี้ที่เห็น ผมก็จะให้เปลี่ยนเป็นแชงโดยทันทีซึ่งผมคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเพราะว่า อ่าอีกทีมน่าน่าจะเรียกว่าศึกษาทีมเรามาแล้วเนาะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับถึงศึกษาแล้วผมมีแผนแก้อ่ะสมมติว่าถ้าเอาลูฟี่มาก็จะให้เล่นแชงเลยเห็นไหมเอออะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาตัวกันถ้าเอาตัวกันแชงมาก็ให้เล่นอาคาคือจะสลับกันได้เรียกว่าเป็นเป็นตัวฟรีดีกว่าประมาณนั้นเนาะอ่ะก็น่าจะเป็นแผนในการเล่นคร่าวๆแล้วน่าจะเข้าใจกันทั้งหมดแล้วนะครับแผนการเป็นดังนี้นะส่วนผลก็อย่างที่เห็นก็คือชนะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลังหนึ่งนาทีสุดท้าย ผมย้ำในทีมไว้แล้วว่าให้เลือกสายวิ่งมาเลยถ้าใครตายนะย้ำถ้าใครตาย ให้สายวิ่งเลยดังนั้นเห็นไหมว่าตอนนี้มีสายวิ่งอยู่สองคน ก็มีมอโก้กับชิกิ สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือไปดึงธงบ้าก่อนเลยครับอืมไม่ไม่ต้องกันธงนะเพราะว่ากันธงเนี่ยปกติกันสองธงพออีกธงอ่ะเขาไปกันไม่ถึงอยู่แล้วครับแล้วให้ไปดึงธงอีกฝ่ายไปเลยครับแย่งธงเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะชนะอยู่ สี่หนึ่ง ถึงแม้ว่าเราดึงธงไม่ได้แต่จะต้องมีหนึ่งคนอ่ะของอีกทีมต้องไปกันสายเอ้ยต้องกันวิ่งอ่ากันสายวิ่งนะครับดังนั้นอีกอ่าก็จะมีคนมาแค่สามใช่ไหมก็คือสาม สามนั่นแหละเนี่ยพอมีคนกันสายวิ่งก็ไปไหนไม่ได้ละ ก็อย่างที่เห็นเนาะเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับในการวิเคราะห์อันนี้เป็นคลิปแรกนะอาจจะมีอะไรแบบติดขัดบ้างก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวจะเอาคลิปอื่นๆตามมานะครับการเล่นเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้ และก่อนจบคลิปนะครับก็ยังไงอยากขอบคุณทีม ดี เค มาณที่นี้ด้วยนะฮะที่ทำการแข่งด้วยกันนะครับเกมนี้สนุกมากๆขอบคุณจริงๆครับ